รักครั้งต่อไปของคุณจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ วันนี้เรามาเปิดไพ่เทพสังหรณ์พิสูจน์ใจไปพร้อมกันครับ ไพ่ใบแรกพอดีมีสุข เวลารักครั้งต่อไปจะมาถึงตอนที่คุณอยู่ในจุดที่พอดี ไม่มากไม่น้อย เป็นช่วงเวลาที่ใจคุณสงบและมีความสุขกับตัวเองก่อน ใบที่สองไม่ได้ไม่เสีย ระหว่างนี้อาจมีคนเข้ามา แต่ยังไม่ใช่คนที่ใช่ คือช่วงเวลาของความไม่แน่นอนที่ต้องใช้ใจนิ่งๆ ไม่ต้องรีบ ก้าวไปทีละก้าวอย่างมั่นคง ใบที่สามจุดสกัดสกัดจุด บางครั้งมีอุปสรรค หรือมีคนบางคนที่พยายามกั้นไม่ให้รักเริ่ม แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าหากคุณมั่นใจตัวเอง อุปสรรคเหล่านั้นจะถูกข้ามไปได้อย่างแน่นอน โดยรวมความรักครั้งต่อไปจะมาหาคุณเมื่อพร้อมจริงๆ เมื่อคุณรักตัวเองก่อน และไม่กลัวอุปสรรคที่มาทดสอบ ถ้าไพ่ใบไหนโดนใจคุณที่สุดคอมเมนต์ไว้อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าดูโชคดีที่สุด